สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสายแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเคลื่อนไหวตามบทเพลง รถไฟบ๊อบไปฟาร์มนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบโน่นก็กาบทุกทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงวัว E I E I O ตรงนี้ก็มอมอตรงนั้นก็มอมอนี่ก็มอนั่นก็มอทุกทุกที่ก็มอมอรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงหมู E I E I O ตรงนี้ก็อูดอูดตรงนั้นก็อูดอูดนี่ก็อูดนั่นก็อูดทุกทุกที่ก็อูดอูดรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงไก่ E I E I O ตรงนี้ก็เอกเอกตรงนั้นก็เอกเอกนี่ก็เอกนั่นก็เอกทุกทุกที่ก็เอกเอกรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย คุณครูสารบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม ส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย